หมอนี่คางแหลมกว่าเราอีกอะไม่ชอบใจเลย แบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย พี่ซองบอยอม กูจะแหลมคนเดียวเข้าใจปะเพราะคาง secret เดียวคาง secret มันไม่ได้แหลมเว้ยเป็นงี้ ศึกประชันคางแหลมกราบสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อนิมีมรายการที่จะพาคุณมาหากับมีมอนิเมะรายสัปดาห์เสียงมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะผมแบบไม่สบายคุณผู้ชม EP นี้ EP เท่าไหร่นะ23ป่ะ ก็ไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าผมแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นเสียงเลยกลายเป็นแบบนี้ไง ไอ้เหี้ยตอนแรกจะหยุดแล้วแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูด่าไม่ได้ก็ก่อนไปดูคลิปวิดีโอของเรานะครับเหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งชอบมีมจากเพจไหนเนี่ยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจนั้นๆด้วยนะครับชื่ออนิเมะเนี่ยเดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่างนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป ปากแจ๋วใส่ลูกรอดตัวไปเพราะตัวเองกลับบ้านก่อนปากแจ๋วใส่พ่อ สมกับเป็นกระสอบทรายแรงเอะเละเลยมึงฮาวังดงซูป่ะ ดีนะมันไม่ตายอ่ะ ไม่ชัดมองใหม่แป๊บ <laughs> พ่อพระเอกมันเป็นใครวะไอ้เหี้ยไม่มันเก่งได้ขนาดนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคลื่นพลังพ่อพระเอกเนี่ยมันตรงกับ monster ป่ะจะไปหาเรื่องพ่อเขาดิพ่อเขาเก่งระดับเดียวกับ hunter ระดับชาติเลยนะเผื่อๆอาจจะมากกว่าด้วย ของแท้เธอสวยเธอเก่งเธอขยันเธอเป็นแม่ศรีเรือนเธอคงเป็นภรรยาที่ดีในอนาคตแน่เลยตอนนี้ฉันเป็นภรรยานายแล้วไงแรกๆกัดกันจะเป็นจะตายนะคุณผู้ชมตอนล่าสุดนี่โอ้โห กูเขินแทนเรื่องนี้ไม่ใจดีกับคนโสดเลยนะ <laughs> แม่งมันเริ่มจะแบบเข้ากันได้แล้ว อ่านชื่อเรื่องไทยคุณพี่กัดกันได้ประมาณ1 EP ที่เหลือหวานล้วนๆน้ำตาลหมดขึ้นอ่ะตอนที่3นี่เบาหวานขึ้นตาเลยฮะเรื่องคุโรกอนนะครับคุณผู้ชมก็สนุกดีนะเป็นอนิเมะแนวหวานๆเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ยคือพระเอกกับนางเอกเนี่ยมาถูกจับแต่งงานกันอะไรประมาณนั้นทั้งที่แบบมันไม่ชอบกันลองไปหาดูนะครับแรกๆก็กัดแหละหลังๆก็ตามคอมเมนต์เลย กูจะอ้วก หยาดน้ำแห่งต้นไม้โลกสามารถช่วยฟื้นฟูบาดแผลได้ต้นไม้โลกที่ว่าคิดไปคิดมาก็เอ๊ะ ไม่ต้องเอ๊ะแบบที่มึงคิดแหละ <laughs> จะเอาต้นไม้ซะแล้วอนิเมะเรื่องนักประเมินไร้โชคนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็คือพระเอกมันเป็นนักประเมินใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเหมือนอาชีพกระจอกกระจอกอ่ะซึ่งแบบทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชมจำเป็นต้องฆ่าตัวตายอ่ะแต่ว่าก็โดดหน้าผาแล้วก็ตกลงมาแล้วก็แบบมาเจอกับนางเอกซึ่งเป็นต้นไม้ก็คือมีเหตุการณ์ทำให้พระเอกเนี่ยสูญเสียดวงตาไปก็เลยได้ดวงตาเนี่ยมาจากการช่วยเหลือของผู้หญิงสองคนนี้นะ ดวงตาที่ได้มาเนี่ยเป็นเหมือนดวงตาพูดทีนี้มันเลยเหมือนบัฟความสามารถพระเอกจากการประเมินเนี่ยกลายเป็นการประเมินแบบ ขั้นสูงประมาณนั้นก็เลยแบบ ดูเก่งขึ้นดูเก่งขึ้นนี่เป็นเรื่องย่อไม่ได้ spoil แต่อย่างใดนะมันเป็นเรื่องย่ออยู่แล้วไปหาดูกันได้สนุกดีสนุกดีเก่งเหมือนยอดมนุษย์สุดท้ายแพ้มนุษย์เมียสกาโมโต้ ไม่ได้กลัว เขาเรียกให้เกียรติ ใครเก่งกว่านักฆ่าในตำนาน เมียของนักฆ่าในตำนาน ดังคำกล่าวที่ว่าเหนือจอมยุทธยังมีมนุษย์เมีย กูไม่มี คุยวันนี้จะไปค้างที่บ้านนะเรื่องนั้นก็ได้อยู่หรอกรุ่นน้องที่บังเอิญได้ยินพวกคุณแอบคบกันอยู่สินะครับ เรียบร้อยมีคนเกม เรื่องบริษัทนี้มีความรักนะครับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะที่แบบผมดูเป็นการส่วนตัวสนุกดีสนุกดีคือพระเอกกับนางเอกเนี่ยในที่ทำงานดูจะไม่ค่อยชอบกันใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้มาเป็นแฟนกันแล้วก็แบบแอบคบกันในบริษัทก็สนุกดีคุณผู้ชมไปดูนะเนียนกี่โมงหนึ่งตอนหนึ่งโป๊ะ ไม่ค่อยจะเนียนสักเท่าไหร่ไอ้เนี่ยฉากนี้คือนางเอกมันเมาเว้ยแล้วก็แบบมันลืมตัวมันไม่รู้ตัวพูดหน้าห้องน้ำแล้วก็ไอ้รุ่นน้องอยู่ในห้องน้ำเดินออกมาโป๊ะ เกม เกมดิ มึงพูดซะหมดเลยอะ เพราะช่วงนี้ปีศาจหมูป่าอาละวาดนางเอกเลยออกไปล่าแล้วเอามาทำอาหารให้กับทุกคนเดี๋ยวนะ What the fuck What the fuck ปีศาจหมูป่ามึงออกไปล่าหมูป่าเอามาทำอาหารให้ชาวบ้านหมูป่าเด็กกูเจ็บพุงเลยวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะทำไมมันดูแปลกๆแปลกแปลกมากทายเปรียบเทียบความรู้สึกคงประมาณเห็นคนกำลังกินลิง มันคงพิลึกน่าดูนะพระเอกพวกเหี้ยนี่ กูจะหลุดไอ้เหี้ยหมูกินหมูอะ monster กับปีศาจไม่นับเป็นเผ่าเดียวกันแต่มึงหมูกับหมูไง มึงกินกันได้เหรอเขาแปลงร่างได้ยังไงแล้วหุ่นยนต์มันมาจากไหนนางเอกความไม่สมเหตุสมผลนี่มันอะไรกันจงอย่าสงสัยเพราะคนดูก็หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันอนิเมะเรื่อง The Red Ranger Become เหี้ยอะไรเนี่ยไปหาดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมขนาดโลกเวทมนต์ยังงงกับสิ่งนี้ ผิดแล้วไม่ใช่ว่าไร้เหตุผลแต่เขาคือเหตุผลต่างหาก นั่นแหละเขาเรียกไร้เหตุผลเอ๊ะถ้าไม่จอมเวทบอกว่าไม่สมเหตุสมผลได้ถือว่าสุดยอดในหลายๆความหมายตามนั้นเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะคุณผู้ชมเรื่องเนี้ยพระเอกมันเป็นเหมือน Power Ranger เขาเรียกอะไรเป็นคาเมนไรเดอร์ในโลกชีวิตจริงใช่ไหมแล้วก็อยู่ดีๆก็ไปเกิดใหม่ แต่ว่าแบบยังแปลงร่างเป็นแบบ Ranger ได้ไงแล้วเวลาแปลงร่างแม่งมีระเบิดด้วยอะไรเงี้ย คือมึงไปเกิดใหม่ในโลกเวทมนต์อ่ะแต่ทั้งที่มึงเป็น Power Ranger อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแปลงร่าง ประมาณนั้นใช้ ulti cooldown เป็นอาทิตย์ใช้ลมหายใจมังกรที่ได้จากเจ้าแห่งนภาซีกวูมใช้ ulti โคตรอลังการพลังทำลายระดับต้นๆของเกมแต่ที่โดนไปดันเป็นแค่ร่างเงาไอ้เหี้ยกูจะบอกว่าหมาเหลี่ยมนี่ไหมเนี่ยฮะไรเขามันคือแสบจัดเลยไอ้เหี้ยปูเดี๋ยวก็ชิน ulti creep ไป ulti creep โดนหมาเหลี่ยมใส่เสียหมาเลยทีนี้งงจัด โอ้โหเอาจริงๆไหมเราอะดูเราก็สังเกตแล้วใช่ไหมที่พระเอกมันบอกว่ามันไม่มีเงาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแม้จะรู้อยู่แล้วมันเป็นร่างเงาแต่มึงก็เหลี่ยมไปอะร่างเงาอะสเกลพลังมันจะแบบประมาณกับไลคาออนตัวจริงหรือเปล่าอาจจะเยอะกว่าหรือเปล่าเก่งกว่าไหมตัวจริงอะไรงี้ มันโคตรเอาแต่ถ้าสเกลพลังประมาณเนี้ยผมว่าพวกพระเอกน่าจะพอปิดได้แต่ถ้าแบบ up ขึ้นไปอีกเนี่ยผมว่าเริ่มจะลำบากแล้วอันนี้เริ่มจะลำบากแล้ว buff เสริมแกร่งได้รี mana ได้ debuff slow แทบจะหยุดเวลาได้ปรุงอาหารแล้วได้ buff เสริมพลังปาร์ตี้เก่าคนอย่างนายน่ะออกจากปาร์ตี้ไปก็ไม่มีใครสนหรอกเอ้า นี่ถ้าพระเอกอยู่ในเกมคือหากันในวุ่นเลยอนิเมะเรื่องลาก่อนปาร์ตี้ rank A นะครับผมคนนี้จะไปอยู่กับลูกศิษย์ตัว sup หรือตัว bug กันแน่ครับเนี่ยเกินไปเกินไปสุดท้ายตี้ล่มคนแบกไม่มีตาม step ไงเป็นอย่างนี้กับทุกเรื่องทำไมมันคุ้นๆวะเหมือนเรื่อง healer ที่ถูกเตะออกจากปาร์ตี้ที่แท้จริงแล้วสุดแกร่ง จำชื่อถูกเปล่าวะยาวชิปใช่ใช่คล้ายกันเลยคล้ายกันเลยผมว่านะแต่ไออันเนี้ยพระเอกมันเป็นสาย debuff ไงเป็น buff debuff แล้วก็แบบพี่อะไรไม่รู้เก่งชิบหายเอาเป็นว่าโกงอ่ะ ไปหาดูได้ไปหาดูได้เอาไว้ดูค่าเวลานะในพวกนี้หมอนี่คางแหลมกว่าเราอีกอะไม่ชอบใจเลยแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อยพี่ซองบอยอมกูจะแหลมคนเดียวเข้าใจปะเพราะคาง secret เดียวคาง secret มันไม่ได้แหลมเว้ย เป็นงี้ ศึกประชันคางแหลมเจอคาง secret กูหน่อยแข่งกับวันพีซไงแกจะคางทู่คางทุมคางตูดจะเป็นคางอะไรก็เรื่องของแกแต่คางแหลมมีแค่คนเดียวเท่านั้นฉันจะเป็นราชาคางแหลมให้ได้เลย กูท้ออ่ะกูอ่านนี่อะไรอยู่เนี่ย กินแชมพูเปลี่ยนไปไปนอนที่อื่นมาใช่ไหมรสชาติแบบนี้เพิ่งแต่งงานมาใช่ไหมคนดูมึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงรู้ขนาดนี้มึงเป็นใครเนี่ยอุ้ยน้องสาวเหี้ยอะไรเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวของพระเอกนะครับก็คือน้องมันเนี่ยไปสืบมาแล้วจากปูจากอะไรที่แบบพระเอกถูกบังคับแต่งงานนะตอนแรกกูงงเลยเหี้ยอะไรเนี่ยมึงรู้ได้ไงเนี่ยของจริงเกิน จริงๆแล้วพวกเธอสองคนสนิทกันดีกว่าที่คิดอีกนะใช่ครับพวกเราเข้ากันได้ดีสุดๆไปเลยเข้ากันในหมายถึงเข้ากันเลยอ่ะแบบ ฟิวชั่น รวมร่างอะแบบนั้นเลยแรกๆอาจจะเข้ากันไม่ค่อยได้อาจจะมีน้ำตาเจ็บปวดกันบ้างแต่หลังๆเข้ากันได้สบายๆธรรมดาคนทำงานด้วยกันนะเนาะ โอ้ยมันก็ไปทางนั้นให้ได้นะไอ้กู ถ้ามีเงินให้100แล้วจัดทีมคุณที่คิดว่าเก่งที่สุดจะจัดตัวละครแบบไหนในทีมต้องมีอย่างน้อย3ตัวขึ้นไปมาเล่นกันนะคุณผู้ชมทีมผมเก่งที่สุดผมว่าตัวที่ดูแล้ว OP ที่สุดนะสำหรับผมเนี่ยสเกลพลังระดับพระเจ้าใช่ไหม ผมซื้อโกคูมา1ซื้อพี่ซองจินูมา30เป็นตอนนี้เป็น90แล้วใช่ไหมเหลืออีก10บาท10บาทไอ้เหี้ยเดดโนตพอเลย10บาทตัวเดียวเดดโนตจบ ทีมกูเก่งสุด คุณผู้ชมลองจัดทีมดูนะครับ แล้วลองคอมเมนต์ดูว่าทีมของคุณผู้ชมเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน เก่งสู้ทีมผมได้เปล่า ลองดูคอมเมนต์ด้านล่างคอมเมนต์ด้านล่าง คิดว่าสู้ทีมผมได้เปล่า ตึงนะบอกก่อน โกคูซองจินอู กับพี่ไลท์ยากามิไลท์เดธโนต ตายหมดอ่ะได้หมดอ่ะทีมผมสู้ได้หมดอ่ะ โอเคครับอนิมีม EP นี้ก็คงจะประมาณนี้นะคุณผู้ชม ขออภัยเรื่องเสียงหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆอะผมไม่สบายตั้งแต่ตอนอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เลยแบบมาประมาณนี้พยายามทำคลิปให้คุณผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวขาดนานเกินไปถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับส่วนคลิปญี่ปุ่นอย่ารอก่อนแป๊บนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวทำอนิมีมก่อนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ยังไม่สบายอยู่เนาะก็เดี๋ยวรอดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมาตัดให้นะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวลงตามให้นะอีกทีนึงโอเค โอเคครับก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้สนุกกับการดูอนิมีมในทุก EP นะครับ ดี